กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะ เขาได้มีการหนุนในเรื่องของ GenX Model ค่ะ กลยุทธ์จ้างงานนะคะ โดยที่จะเน้นทักษะแล้วก็แก้วิกฤตการขาดแคลนคนไอที พร้อมกับจับคู่นะคะ ผู้ว่างงานกับผู้ประกอบการให้ด้วยค่ะ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่า อว นะคะ ได้ร่วมกับสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ หรือว่า สอวช หน่วยบริหารและก็จัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคน และทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาการวิจัย และการสร้างนวัตกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี แล้วก็ Generation ประเทศไทย ได้มีการจัดงานแถลงข่าวค่ะความร่วมมือกลยุทธ์จ้างงานเน้นทักษะแก้วิกฤตขาดคนไอทีด้วย GenX Model ค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือในการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับทุกกระบวนการในการทำงาน เพื่อที่จะพัฒนากำลังคนให้มีทักษะเฉพาะด้านที่ตรงกับความต้องการของผู้ประกอบการ แล้วก็ตลาดแรงงาน ภายใต้โครงการพัฒนาทักษะเพื่อการจ้างงานตามความต้องการของประเทศ โดย GenX Model ซึ่งมีทางด้านของหัวหน้ากลุ่มภารกิจบริหารยุทธศาสตร์ สปอว เป็นหัวหน้าโครงการดังกล่าวค่ะ ที่จัดขึ้นนะคะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
นายพันธ์เพิ่มศักดิ์นะครับก็กล่าวนะครับว่าทางด้านของอวเองเนี่ยเขาก็มุ่งเตรียมฐานกำลังคนที่มีสมรรถนะสูงนะครับเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับโดยโครงการ GenX Model เป็นการฝึกอบรมเข้มข้นระยะสั้นในรูปแบบ Boot Camp ครับด้วยหลักสูตรที่ผ่านการออกแบบและกำหนดทักษะเฉพาะร่วมกับผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรม ผู้เรียนเองเนี่ยนะครับก็จะได้รับการฝึกอบรมทักษะเฉพาะทาง ทักษะชีวิตและทักษะในการหางานสมัครงาน โดยทาง Generation จะช่วยจับคู่ระหว่างผู้ที่ต้องการหางาน หรือผู้ว่างงานกับผู้ประกอบการ เพื่อให้ได้บุคลากรคุณภาพครับ ตลอดจนการทำให้ผู้ประกอบการเห็นถึงความสำคัญของกลยุทธ์การจ้างงานเน้นทักษะและนำไปปฏิบัติ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลไกการเชื่อมโยงภาคการศึกษาและภาคเอกชน ต่อยอดให้กับมหาวิทยาลัยในประเทศที่สนใจจะเรียนรู้กระบวนการปรับเปลี่ยนหลักสูตร และการเรียนการสอนในภาคการศึกษาให้แตกต่างและตอบโจทย์นะครับ ผลิตกำลังคนที่ตรงกับความต้องการของตลาดได้ตรงจุด และทันต่อการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมสายเทคโนโลยีด้วยนะครับ นี่ก็เป็นโครงการที่น่าสนใจนะ
ใช่แล้วค่ะทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรสุวิทย์แซ่เตียนะคะ
นะครับ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ท่านได้กล่าวนะคะว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญค่ะ ที่ได้ร่วมงานแล้วก็เรียนรู้กับโมเดลการศึกษาการจ้างงาน แล้วก็แนวความคิดกลยุทธ์การจ้างงานแบบเน้นทักษะ แก้วิกฤตการขาดแคลนคนไอที ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพนะคะ ในกว่า สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก โดยได้นำมาปรับใช้ในการบริหารแล้วก็บริบทของประเทศไทย ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเองก็เลยร่วมเป็น กำลังหลักสำคัญค่ะ ในการที่จะขยายผลสถาบันอื่น ๆ รวมถึงการขยายสาขาทักษะงาน แล้วก็จำนวนผู้เรียนในอนาคต ดังนั้นนะคะก็มีความยินดีอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้ร่วมงานกับ Generation ประเทศไทย เพื่อที่จะร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานเป็นประโยชน์ต่อทั้งมหาวิทยาลัยและสังคมไทยต่อไปค่ะ
ด้านของ ซี อี โอ นะครับ Generation ประเทศไทยนั้นก็บอกว่าก็เพื่อการถ่ายทอดโมเดล Gen X ด้วยกระบวนการเจ็ดขั้นตอนระยะแรกเนี่ย Generation จะเป็นผู้ดำเนินการจากการสนับสนุนขององค์การภาครัฐนะครับและภาคเอกชน มุ่งสู่การขยายผลเพื่อให้องค์กรหรือสถาบันการศึกษาอื่นๆ สามารถสร้างหลักสูตรที่ใช้กระบวนการของ Generation ได้ โดยมีเป้าหมายในการขยายจำนวนผู้เรียนเพื่อสร้างโอกาสในการเข้าถึงการจ้างงานส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเข้าใจกลยุทธ์การสร้างงานเน้นทักษะและสาขาทักษะงาน เพราะระบบการศึกษาและระบบการจ้างงานเป็นสองกลไกที่ต้องทำงานร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาของประเทศในด้านการว่างงานและการขาดแคลนแรงงานได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับ